โอ้คืออยู่ครับโอ้
โอ้
เพียบเลยครับเพียบเลย
คนเราทำมาหากินแต่ต้องกินข้ามได้ตัวหนึ่งเลย
โอ้ย
เหลี่ยมบักเหลี่ยม
งูอีหยังเนี่ย สวัสดีครับจะแวะก็แวะ ชาแนล ครับวันนี้มา ดูรอบอีกนะครับ มาดูรอบครับวันนี้ โอ้คืออยู่ครับโอ้
โอ้
เพียบเลยครับเพียบเลย
คนเราทำมาหากินแต่ต้องกินข้ามได้ตัวหนึ่งเลย
โอ้ย
เหลี่ยมบักเหลี่ยม
งูอีหยังเนี่ย
งูเหลี่ยม
เพียบเลยครับได้ทั้งปลาทั้งงูทั้งเต่าครับ ดูครับดู เพียบเลยครับเพียบเลย ดูอันรอบน้อย รอบน้อยโอ้ โห โอ้งูอีกละ โอ้หอยเด่นเนาะหอยน้อยเนาะ
โอ้แม่นแม่นทั้งในมีแต่ลูกงูเหลือมด้วย
โอ้โห
เหลือมอ้อ
นี่นะ
เหลือมอ้อ
เหลือมด้วยนี่
เหลือมดอก มึงเฉียงกูเถอะนะ กูหนุนไม่มันหนุนหนุนหนุน หนุนหนุนไม่ไอ้สองตัวเหลือมอ้อ
ก็นั่นแหละ โอ้ สองด้วยนะสองตัว
ครับ หลายตัวครับนี่หลายตัว
ก็ดีขึ้นใหญ่เถอะ
กูก็จับให้แต่ใหญ่ๆไง
เยอะอยู่ครับ โอ้ เพียบเลยครับเพียบเลย น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับนี่
มีการใส่น้ำเลยนะ
ฝนตก
อ่ะแล้วไอ้ลูกเมื่อกี้มันไปทางไหนวะ
ถูกไหม
ลูกที่มันบืนออก โอ้ตัวนี้ยังใหญ่เว้ย
เหลือมอ่อนก็จะเหลือม
โอ้
ก็จะลูกงูเหลือม
เบลอเลยครับเบลอเลยอนาคอนด้าครับอนาคอนด้า <laughs> ถอดข้อมือครับนี่ โอ้โหมันก็เปิดมันก็ไหลออกเว้ย <laughs>
ครับเดี๋ยวจะไป
ดูครับอนาคอนด้าครับวาย
น้อยเมื่อเจ้าเอาปังดิ
มานี่ งูอยู่ไปว่าก็กัดเลย กวด
<laughs>
ดีตัวใหญ่อยู่เลย
ครับเขาก็กำลัง
ก็มาตี
ไอ้นั่นล่วงแล้วครับนี่ครับ
คนเนี้ย
เขาก็หน่วยดีครับ นี่วะถ้านั่นได้อยู่ไม่ได้ถ่ายทั้งนั้นเลยดิ ดูแยงครับ แยงจะมีเข่าไหมครับ ดูหลุมดูหลุมครับดูหลุม โอ้ปลาหลุมก็ไม่ได้เลยครับ ไม่มีวันนี้ ปลาหลุมไม่กระโดดครับปลาหลุมไม่กระโดด
ไม่รักกันนะรักกัน
ดูแยง จะได้ไหมเงียบแท้แยง กำลังดักคืนนะครับ ดูเส้นก็ดักไว้คืนครับ วันหลังก็มาดูใหม่ครับ วันนี้แดดดีครับวันนี้ ครับดูครับ ลมแรงแรงครับ ลมชิวเลยครับนี่
น้องห่างๆรถ
ข่าวก็หน่วยดีครับ
ห่าง
ลมแรงมากครับ
ตอนนี้ยังบริบราวก็ดีกว่า
ดูลูกสองนะครับ
นี่ไง
โอ้
แม่มัน
มีแต่ปลาคอ
คอแล้วนะ คอตรงนั้น
ปลาช่อนครับปลาช่อนโอ้ ครับตัวใหญ่ๆ โอ้มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ ปลาช่อนปลาช่อน คืออยู่ครับ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับ วันนี้ปลาช่อนหลายครับ
ตัวแต่รู้ไง
นี่มันกูอยากกันเอง
ก็หางมันลงครับ
ถ้าหางไม่ลงที่แล้วมันไม่ยาวเนาะ อันนั้นคาบหัว
กินเหงือก ให้ลงมาอยากลงมึง
ลงยากครับ
ลงมา
ขาวยากลงยากตัวนี้
เขาง่ายลงยาก
โอ้ตัวนี้ใหญ่เลย
มา
4 ขีดครับเนี่ยตัวนี้
ลงไป อย่านาดื้อหือเดี๋ยวก็ให้ปุกกัดด้วยมึงนี่
โอ้ ครับ ได้หลายโลแล้วครับนี่5-6 โลแล้วครับ
จุ๊บอ่ะ คืออัน
เขากำลังออกครับ
จะหอยล้วนๆเลย
ยกขึ้นวะเดี๋ยวยกให้พ้นทางน้ำปลาเพราะปลามันจะขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องกลัวเรามันจะขึ้นไม่ได้นะปลา
หอยเพียบเลยครับ
เอาวัดจิ้วดู
น้ำมันเริ่มละไหลครับ
งาม ปลาซิวขึ้นเลย
คือน้องมันจะแห้งหมดแล้ว
จะแห้งหมดแล้วนี่ จะหน่อยหน่อย
เลยนะ มันมีเขาเอง
ใช่หรอ
ข้างในยังไม่ออก
เดี๋ยวนะมีปลาเขาด้วยนี่
มี เกือบตายเนาะ ตอนนี้ก็ดักไว้คืนนะครับ น้ำน้อยๆครับน้ำไหลรินๆ ขับรถไปลาผี ครับไปดูอีกลูกสุดท้ายครับ อีกลูก ไปเลย บางที่เขาก็เหลืองครับแต่อันนี้เขายังไม่ทันเหลืองครับกำลัง ไปใส่เม็ดครับเขากำลังใส่เม็ด ครับมาดูลูกต่อไปครับจะได้ไหมนอ
อ้วน อยู่ในน้ำตุ่มด้วยบอกเอฟเลยอ้วน เนาะ
โอ้ ได้ทุกลูกเลยครับ โอ้ได้ทุกลูกเลย
โอ้ในน้ำตุ่มนะเก่งเลย
แล้วสุดท้ายทั้งสูง
ต้องตุ่ม
เดี๋ยวใจเย็น ครับ มีแต่ตัว ใหญ่ๆครับมีแต่ตัวใหญ่
โน่มึนโน่ปูโน่
ไม่ว่าไม่ว่าแล้วโอ้ ครับ อย่างนั้นเลยครับ
ลงดอกหัวจะคู่ที่เดียว
ครึ่งคุแล้วครับ
ไปฟังเลย
ครึ่งคุแล้วครับมาดูในแยงครับ
ไปฟังเลยที่เบ๊ะบ้าง
เดี๋ยวปะไหน
ไอ้กูน่ะลง เนาะ
นี่ลงไปกัน
มันต้องปุ๋ย
หอยเพียบเลยครับ เดี๋ยวมาดูหอยไกลๆก่อน โอ้ กระโดดตุ้มๆเลยครับ โอ้ ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ กระโดดใหญ่เลย ครับ อยู่เขาแยงครับหอยก็เต็มเลยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับมีแต่หอยครับ
ไอ้ปืนนั้นปืนถ่ายนี่เนาะ เนาะ
นี่นั่นเด่น นี่พี่น้องเลยเด่น
เนี่ย
หอยเพียบเลยครับ
ฮาคิรีฮาคิรี
มีแต่หอยนะครับนี่หอยทั้งนั้นเลยครับ หอยเชอรี่ เขาแยงครับเขาแยง หนาตึ๊บเลยมีปลาช่อนด้วย ปลาช่อน 3-4 ตัวครับ จับปลาก่อนเด้อ
ไปก่อน ไป
จับปลาก่อน
เราพูดลงมา
นี
ครับ
่
โอ้ช่อนใหญ่ครับ
เจ๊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 
ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่เขาแยง
ตาย เป็น
ครับสองมือสองไม้เลยครับปลาช่อนครับ แล้วมันตาย
ตัวนี้เป็น
มีงูเลย นะครับหอยครับ
นี่คือหนึ่งไปตรงนี้พี่ชน
นั่นเด้อ
นี่อยู่ตรงนี้
นี่ตายตายแยงก็มี โอ้ ตายแต่ตั้งหลายตัว
มันเสือขึ้นไม่ขึ้นเอง
ไม่ขึ้นไม่ได้
มันจะมุดแยงเนาะ
ตอนนี้กำลังเลือกเก็บหอยครับ เอาแต่ตัวใหญ่ครับเอาไปจี ตัวน้อยไม่เอาครับ มันไม่อ้วนเหมือนทุกก่อนเนาะ
ไม่อ้วน เพราะ ไม่กินอะไรกินเดียวเลย
หอยมากครับแน่นแกะเลย กำลังเลือกหอยครับเลือกหอย นี่จะหอยนะครับนี่
เลือกนี่
เออ
เลือกไม่ทันครับกรอบเอาเลยครับ มันทั้งข้างๆกับตัวใหญ่ เออนั่น
มันไม่ได้เตรียมคู่เลยท่านอยากเอา มันกินทั้งหอยหน่อยหอยใหญ่แหละ
เยอะมาก
สำคุย แล้วเลือกยาทำไมล่ะ
ยกเทให้เต็มกันเลยเลยลูกนอกจริงเลย
มันเลือกมัน น่าจะใหญ่เบิก เททิ้งนะครับ
คือ
เททิ้งนะครับ
โอ้ต้องเป็นหอยจูบเนาะ
มันเลือกเอาอันนั้นเลือกตัวใหญ่
หอยขมหอยขม
นี่แต่หอยนะครับ
โอ้ยควรโอ้ควร โอ้ยขยะ
หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ เขากันไว้ดกดีครับ สูงกับถ่วมหัวนะครับเขา
ก็เขากู้น่ะอ้วนดูเขากู้น่ะ
ทำไมเนื้อดกนี่
ดู รวง ทรบาน ตัวหัวของกู้น่ะ โคตรงามด้วยน่ะปีนี้เขา กลัวแต่ฝนเองเลยมาอีก เขากู้ก้มกว่านี้อีก
ฝนมากก็ไม่ท่วมดอก แต่รถจะลงยากเนาะ
ลงมาจากแล้วรถน่ะ
น้ำก็จะละลายแล้วครับ ลิ้นๆแล้วครับ